สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นเล็ก
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออู๊ดครับ
อู๊ดอายุเท่าไหร่
สี่สิบหกครับพี่
อู๊ดทำอาชีพอะไรครับ
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ไหนอู๊ดมีอะไรอยากคุยกับพี่ครับ
อยากจะรู้ว่าความหมายในชีวิตคืออะไรครับผม
พี่ถามอู๊ดดีกว่าว่าอะไรทำให้อู๊ดเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิตครับ
ตอนนี้ผมอ่ะอายุสี่สิบหกใช่ไหม
อืม
แล้วธุรกิจส่วนตัวก็เป็นเหมือนกับมรดกจากพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ต้องดูแลต่อไปในอนาคตเนี่ยแล้วตัวเองก็โสดเพิ่งจะมีความรู้สึกกลัวเรื่องการมีชีวิตอยู่คนเดียวอะครับผม
นั่นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับความหมายของการมีชีวิตหรอกครับสิ่งที่อู๊ดกุ้มใจนั้นไม่ใช่เรื่องความหมายในการมีชีวิตหรอกครับแต่อู๊ดก็เป็นเหมือนมนุษย์ทุกคนคือหวาดกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้และไม่เข้าใจอู๊ดไม่รู้เลยว่าเอ๊ะไอการที่อยู่เป็นโสดชีวิตไม่มีใครเนี่ยแม่งจะเป็นยังไงเพราะว่าในความเข้าใจคนเราก็ต้องมีผัวมีเมียนี่หว่าอยู่คนเดียวแม่งกูดูไม่ปกติแล้วมันจะเป็นยังไงวะ
ครับผม คือถ้าเกิดตัวผมอ่ะถ้าอยู่คนเดียวอ่ะผมคิดว่าผมก็อยู่ได้ครับแต่คือว่าผมกลัวตรงที่ว่าพอเริ่มแก่ตัวแล้วผมไม่มีใครไงฮะแล้วก็พอเจ็บป่วยแล้วเราก็เหมือนกับเคว้งคว้างอ่ะพี่
แสดงว่าชีวิตคู่ของอู๊ดคืออู๊ดต้องการคนปฐมพยาบาลนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับผมแต่
ทำไมอู๊ดไม่มีแฟนจนมาถึงนาทีนี้ครับ
ผมว่าจะอยู่โลกส่วนตัวสูงอะครับพี่
แปลว่าอู๊ดไม่ได้มองหาหรืออาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติหรือความเป็นอู๊ดนั้นอาจจะไม่เหมาะกับชีวิตคู่เพราะถ้ามีมีไปแล้วถูกไหมครับ
ตอบไม่ได้ครับผม
อู๊ดเคยมีแฟนไหม
ถ้าสมัยเรียนก็พอมีบ้างครั้งครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อู๊ดจัดการเรื่องความรู้สึกทางเพศยังไงครับ
สมัยรุ่นรุ่นก็ก็ไปซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกวันนี้ครับ
ก็แม่นางทั้งห้า <laughs> ก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องผู้หญิงอะไรมากมายครับผม
นี่ไงอู๊ดไม่ได้ต้องการชีวิตคู่อยู่แล้ว
แต่ ผมก็ไม่รู้อะครับผมแบบตอนนี้ผมก็อายุเยอะผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะมีใครสักคนอย่างนี้อะ
แต่เรื่องนี้มันยากตรงที่ว่าใครสักคนมันไม่ใช่สิ่งของนะครับอู๊ด
ใช่ครับผมผมเข้าใจครับ
แล้วก็ด้วยความที่มึงแม่งไม่สนใจชีวิตคู่หรือมึงไม่สนใจความสัมพันธ์แบบคู่รักมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะวันนี้มึงก็กลายเป็นคนสี่สิบหกซึ่งมึงต้องการชีวิตคู่ในแง่ของ option น่ะ มึงไม่ได้อยากมีใครเพราะว่ามึงเผื่อพื้นที่ครึ่งหนึ่งของชีวิตให้ใครเข้ามาจอยด้วยตั้งแต่ไหนแต่ไรอะครับ
ครับผม แต่มันไม่มีอ่ะพี่
อู๊ดไป take me out กันไหม take
Take me out เลยอะพี่ ผมดูแล้วว่าผมไม่ไม่เหมาะอะครับเพราะว่าผมไม่มี
me out กันไหม
skill อะไรเลยอะครับ
มึงไม่ต้องมี skill เหี้ยอะไรเลยมึงแค่โสดพอ
ไม่กล้าครับผม
ทำไมไม่กล้าก็เพราะมึงเป็นอย่างนี้อ่ะอู๊ด
อืมไม่ผมไม่กล้าพี่
กูไม่สน มึงต้องไป Take Me Out กับกู
ไม่ครับไม่กล้าครับผมขอ
กูไม่สน กูไม่สน มึงต้องไป
พี่ผมไม่กล้าจริงๆนะ
เรื่องของมึง มันไม่ต้องใช้ความกล้าอะไร
นี่ผมอยากจะถามพี่แค่ว่าเราจะควรอยู่ต่อแบบไหนอะไรดีอย่างนี้ยครับแต่ไม่ได้
อยู่ต่อแบบไหนอะไป Take Me Out ดิ จะได้มีแฟน มึงอยากมีแฟนไอ้อู๊ดเพราะนั้นอาเฮียทางเดียวก็คือว่าคงจะต้องหาคอนเทนต์ในการที่มึงหาแฟนให้ได้อย่างจริงจัง มึงพูดอย่างนี้เลยดูเลย
ผมหน้าตาไม่หล่ออ้วนก็อ้วนนะฮะแล้วออก Take Me Out มันก็ทั่วประเทศนะครับครับผม
มึงน่าหงุดหงิดจังเลยอู๊ด Take Me Out ไม่ได้ต้องในแบบนางแบบ พี่อ่ะมีคำแนะนำให้มึงหลายแบบมากนะอู๊ดคืออันดับแรกนะพี่ฟังเร็วๆนะพี่คิดว่าหนึ่งพี่ควรจะต้องพูดให้มึงภูมิใจในสิ่งที่มึงเป็นแต่สิ่งที่มึงร้องขอมึงก็สมควรได้รับคืออ่ะถ้าวันนี้มึงอยากมีชีวิตคู่มึงก็สมควรได้ลองดูเพื่อพบว่าสุดท้ายมึงอาจจะอยากกลับไปโสดเหมือนเดิมหรือมึงอาจจะได้มีความสุขในการมีชีวิตคู่สักทีพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเปลี่ยนเป็นลองแนะนำในสิ่งที่มึงอยากได้ดีกว่าคือชีวิตคู่พี่ก็คิดต่อเลยว่าเอ๊ะกูจะทำยังไงกับมึงวะสอนมึงจีบสาวเหรอหรืออะไรยังไงแนะนำวิธีการที่มึงจะได้พบเจอใครสักคนเนี่ยพี่ก็คิดออกเร็วๆเลยว่าไป
ครับผม
Take Me Out ดิ
ผมว่าผมไม่กล้าพี่
งั้นโอเคอู๊ดกูไม่เติมมึงละกันอย่างน้อยมันก็พอจะมองออกแล้วเราว่ามึงติดขัดอะไรเพราะฉะนั้นอู๊ด
ใช่ครับ
ก็ถือว่าวันนี้พี่ฟังมึงแล้วก็แบ่งเบาความรู้สึกเหมือนกันเพราะดูเหมือนว่าจะไม่มีใครแตะต้องมึงได้จริงๆกูไม่ได้บอกว่าเพราะมึงไม่ไป Take Me Out นะแต่สิ่งที่มึงต้องการกับความเป็นมึงมันขัดแย้งกันอยู่มึงก่อกำแพงล้อมตัวเองอยู่ซึ่งมันเป็นกำแพงที่มึงก่อขึ้นมาเองด้วยอ่ะนั่นหมายความว่ามึงอาจจะต้องเป็นคนทลายกำแพงนั้นเองจากข้างในออกมาเดี๋ยวมึงจะแก้ปัญหาได้เองมึงไม่ได้ต้องการชีวิตคู่จริงๆเพราะอย่างน้อยถ้าคนแม่งต้องการชีวิตคู่จริงๆอย่างน้อยมันจะมีความใฝ่อะไรบางอย่างอ่ะซึ่งมึงไม่มีเลยและเหตุผลที่มึงต้องการจากชีวิตคู่นั้นคำตอบไม่ใช่ชีวิตคู่แต่คือฟังก์ชันคือแม่บ้านคือพี่เลี้ยงคือคนใช้คืออะไรบางอย่างเท่านั้นไม่ใช่ชีวิตคู่เพราะมึงไม่ได้ต้องการคนมาแชร์สุขทุกข์เว้ยมึงต้องการคนใช้สอยเท่าที่พี่ฟังดูเดี๋ยวมึงก็จะแก้ไขได้เองละครับอู๊ดโชคดีที่มึงโทรติดนะ
อืม ครับขอบคุณครับ
ครับ อย่าหาว่าน้าสอนทุกเรื่องที่ไม่มีความสุขโทรหาพี่นะฮะวันเสาร์เดือนละสองหรือสามครั้งโดยประมาณนี่แหละที่ Facebook และ YouTube นะเน็กห้าห้าห้าดูใน Facebook กดไลค์กดแชร์นะดูใน YouTube สับตะไคร้กดกระดิ่งกดนู่นกดนี่กดแม่งให้หมด